สวัสดีชาว YouTube นะเดี๋ยวเราไปชมคลิปอภิปรายของ อ่านักการเมืองอ่าพรรคก้าวไกลเขาอภิปรายเรื่องติดเวลาซอย หลักๆเลยเป็นซอยวัดศรีวลีน้อยอ่ะเดี๋ยวไปชมกัน
สิบสอง ซึ่งเป็นจุดตัดซอยวัดหลวงพ่อโตหรือซอยวัดกิ่งแก้วและจุดตัดที่กมที่สิบแปดเป็นจุดตัดของซอยวัดศรีวารีน้อย สองจุดใหญ่นี้จะเป็นจุดที่มีการจราจรคับคั่งและเป็นสถานที่ประกอบการขนส่งประเภท ลานตู้คอนเทนเนอร์ แต่ก็เป็นเรื่องปกตินะครับที่มีการขนส่งมีธุรกิจประเภทนี้แต่สิ่งที่ผิดปกติก็คือว่า ในช่วงเวลาเร่งด่วนทั้งช่วงเช้าและช่วงเย็น จะมีรถหัวลาก หรือรถเทรลเลอร์ ออกมาวิ่งบนท้องถนนในช่วงเวลาห้ามวิ่งทั้งช่วงเช้าและช่วงเย็น และถ้าสังเกตเห็นรถเทรลเลอร์บางคันมีสติ๊กเกอร์ติดอยู่บริเวณหน้ากระจกด้านหน้า สิ่งที่เกิดขึ้นก็สร้างความงุนงงและอึดอัดกับประชาชนผู้ใช้สัญจรบนท้องถนนเป็นอย่างยิ่ง ผมในฐานะของตัวแทนประชาชน และรับผิดชอบอยู่ในพื้นที่ และได้ปรึกษาหารือกับสื่อท้องถิ่นก็คือต้นปราการ เพื่อหาแนวทางแก้ไขในการ การจราจรในพื้นที่ที่มีการคับคั่ง แต่ก็ไม่ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงก็คือสภ.บางพลีและบางแก้ว ผมอยากจะเรียนผ่านไปยังท่านประธานให้ทำหนังสือแจ้งไปยังหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรง ก็คือสภ.บางพลีและสภ.บางแก้ว ให้ส่งเจ้าหน้าที่มาดูแลและตรวจสอบ การฝ่าฝืนกฎจราจรก็คือการวิ่งรถเทรลเลอร์ในช่วงเวลาห้ามวิ่งและมาอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในพื้นที่โดยเฉพาะช่วงเร่งด่วนในช่วงเช้าและช่วงเย็นครับขอบคุณครับ
ครับ คุณ
อ่ะก็อย่างที่อ่าเขาขอความร่วมมือเขาไม่เรียกว่าขอความร่วมมือหรอกอ่าก่อนนั้นเนี่ยก่อนหน้านี้นะครับมันก็จะเป็นติดเวลาอยู่แล้วแล้วก็มีการขอความร่วมมืออยู่พักหนึ่ง แล้วก็ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ตามที่เขาต้องการแล้วก็มีการประท้วงเรียกร้องปิดลานตู้อยู่บางครั้งนะบางบางลานนะครับไม่เอ่ยชื่อกันแล้วกันแล้วก็ล่าสุดก็นี่เลย อ่ามีนักการเมืองที่เขาไปเสนอเรื่องในสภาแล้ววันนี้เราจะมาพูดถึงการติดเวลาในเขตกรุงเทพและก็จังหวัดสมุทรปราการกันแล้วกัน อ่าเดี๋ยวเอาของจังหวัดสมุทรปราการก่อนแล้วกัน อ่ะจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ติดเวลายังไง ของจังหวัดสมุทรปราการ ถ้าเป็นเดิมทีนะครับก็ช่วงเช้ารถบรรทุกห้ามวิ่งนะครับก็จะเป็นหกโมงเช้าถึง อ่าเก้าโมงแล้วก็จะเป็นตอนบ่ายตอนเย็นก็จะเป็นสี่โมงเย็นถึงหนึ่งทุ่ม นะครับที่เขาห้ามวิ่งแล้วก็ล่าสุดอัปเดตก็คือเปลี่ยนเวลาใหม่นะครับรถบรรทุกนะฮะที่ห้ามวิ่ง อ่าในเขตจังหวัดสมุทรปราการเดี๋ยวผมได้ข้ออ้างอิงมาจากอ่าเพจของอ่ายูนิไทยเขาส่งมาให้นะครับ ประมาณนี้ อ่าก็คือการติดเวลานะครับ อัปเดตใหม่ล่าสุดแล้วผมได้โทรไปถามอ่าดาบสุริยาที่อยู่ในโซนของอ่าถนนปู่เจ้าฝั่งที่เราลงจากสะพานภูมิพลมาก็ได้คำคำคำตอบมาที่ชัดเจนค่อนข้างชัดเจนแต่อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ยังไงก็เดี๋ยวฝากเพื่อนๆอ่าติชม ใครรู้ยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกแล้วกัน ติดเวลาสมุทรปราการนะครับติดเวลาสมุทรปราการก็คือผมจะไม่มองกล้องนะผมคิดก่อน ติดเวลาสมุทรปราการ ล่าสุดอัปเดตล่าสุดเลยณวันนี้เลยปีหกห้าเลย อ่า จังหวัดสมุทรปราการตอนเช้านะครับรถบรรทุกห้ามวิ่งนะครับตั้งแต่หกโมงเช้านะครับ ถึงเขตจังหวัดสมุทรปราการนะครับรถบรรทุกห้ามวิ่งนะครับ อ่าอัปเดตล่าสุดก็คือตั้งแต่หกโมงเช้าถึงสิบโมงเช้านะครับรถบรรทุกห้ามวิ่งก็หมายความว่าหลังจากสิบโมงเช้าขึ้นไปก็วิ่งได้นะครับเขตจังหวัดสมุทรปราการทั่วไปนะครับก็คือหกโมงเช้าถึงสิบโมงเช้านะครับรถบรรทุกห้ามวิ่งนะครับ อ่าให้วิ่งได้เฉพาะรถหกล้อนะครับสิบล้อขึ้นไปห้ามวิ่งนะครับ อ่าให้วิ่งได้เฉพาะรถหกล้อสิบล้อขึ้นไปแต่หกล้อเนี่ยก็ใช้การติดเวลาเหมือนกันถ้าเป็นในเขตของในเมืองชั้นในนะครับเช่นในตลาดปากน้ำนะฮะหกล้อก็วิ่งไม่ได้ก็ติดเวลาเหมือนเหมือนรถสิบล้อเหมือนรถพ่วงนะครับส่วนรถสิบล้อขึ้นไปนะครับเขตสมุทรปราการศรีนครินทร์ปู่เจ้านะครับแล้วก็ ในในโซนของสมุทรปราการแหละหกโมงเช้าถึงสิบโมงเช้านะครับห้ามวิ่งนะครับช่วงช่วงเย็นก็ตั้งแต่สี่โมงเย็นนะครับล่าสุดอัปเดตล่าสุดก็คือสี่โมงเย็นถึงสองทุ่มนะครับรถบรรทุกห้ามวิ่งนะครับ สี่โมงเย็นถึงสองทุ่มรถบรรทุกห้ามวิ่งนะครับยกเว้นรถหกล้อนะครับรถหกล้อจริงๆเขาก็จะให้วิ่งปกตินะไม่ติดเวลานะครับส่วนที่เป็นประเด็นอยู่ในสภานะตอนนี้นะครับที่เขากำลังจับตามองก็คือซอยวัดศรีวลีน้อยนะครับเดิมที่ซอยวัดศรีวลีน้อยนะครับก็ติดเวลาอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าพอมีลานตู้เยอะๆนะแข่งขันกับเวลานะครับก็เลยทำให้รถตู้คอนเทนเนอร์วิ่งเยอะแยะตามที่เป็นข่าวแหละตามที่เขาว่านั่นแหละแล้วก็ อ่าหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับเขาก็ อ่าจะใช้ <laughs> ตำรวจจราจรเขตบางนั่นน่าจะเป็นเขตของบางพลีนะครับดูแลเป็นพิเศษก็คือ หกโมงเช้านะครับถึงเก้าโมงเช้านะครับห้ามวิ่ง ล่าสุดเนี่ยก็คือหกโมงเช้าถึงเก้าโมงเช้าเดี๋ยวผมมีอ้างอิงให้ดูหกโมงเช้าถึงเก้าโมงเช้านะครับห้ามวิ่งนะครับถ้าวิ่งก็คือโดนจับอ่ะโดนจับลงโทษหนักเลยนะแล้วก็ตอนเย็นก็ยังใช้เหมือนเดิมอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะก็คือสี่โมงถึงหนึ่งทุ่มนะครับแต่ถ้าเป็นอ่าอันใหม่ก็คือสี่โมงถึงสองทุ่มแต่น่าจะใช้อันเดิมแหละสี่โมงถึงหนึ่งทุ่มในห้ามวิ่งนะครับในเขตของวัดศรีวลีน้อยแต่เห็นเขาลง ลงลงมาอ่าหลักๆเลยก็คือตอนเช้านะครับตอนเช้าก็คือหกโมงถึงเก้าโมงรถบรรทุกห้ามวิ่งเนี่ยเฉพาะในเขตวัดศรีวลีน้อยนะครับซึ่งมันเป็นซอยลัดจากกมสิบแปดออกหัวตะเข้เนาะที่เป็นประเด็นอยู่ในที่ผมอ่าให้ดูต้นคลิปไปนะครับส่วน ทวนอีกรอบนึงนะครับจังหวัดสมุทรปราการนะครับจังหวัดสมุทรปราการในที่ไม่ใช่ในเขตตลาดนะที่ไม่ใช่ในเขตตลาดก็คือหกโมงเช้านะครับถึงสิบโมงเช้านะครับ รถบรรทุกตั้งแต่สิบล้อขึ้นไปห้ามวิ่งยกเว้นรถหกล้อวิ่งได้นะครับส่วนในตลาดในย่านตลาดในในเมืองในปากน้ำเนี่ย หกล้อใช้การติดเวลาเหมือนกันกับสิบล้อกับรถเทรลเลอร์นะครับก็คือห้ามวิ่งตั้งแต่หกโมงเช้าถึงสิบโมงเช้าเหมือนกันส่วนรอบนอกศรีนครินทร์อ่าปู่เจ้า อ่า แถวลานเทพารักษ์แถวเทพารักษ์อะไรพวกเนี้ย ตอนเช้าก็เหมือนกันเลยสิบโมงถึงหกอ่าหกโมงเช้าถึงสิบโมงเช้านะห้ามวิ่งส่วนตอนเย็นก็เป็นเหมือนเดิมก็คือสี่โมงเย็นนะครับ จากเดิมหนึ่งทุ่มก็เปลี่ยนเป็นสี่โมงเย็นถึงสองทุ่มนะครับห้ามวิ่งหลังจากสองทุ่มก็วิ่งได้ปกติอ่าติดเวลาเนี่ยถ้าเป็นในในโซนของฝั่งพระประแดงนะครับฝั่งพระประแดงถ้าลงอ่ากาญจนาไปฝั่งพระประแดงฝั่งนู้นไม่ติดเวลานะครับแล้วก็ แถวแถวอ่าสุขสวัสดิ์ที่ที่จะออกไปทางพระรามสองเส้นนั้นก็ไม่ติดเวลานะครับก็วิ่งได้ส่วนทางด่วนทางด่วนเนาะ เสริมนิดนึงทางด่วนกรุงเทพนะครับ ถ้าเป็นของกรุงเทพนะก็คือวิ่งได้สิบโมงนะครับ อ่าหกโมงเช้าถึงสิบโมงห้ามวิ่งเหมือนกันนะเพียงแต่ว่า อ่ารักสิบล้อต้องรอสิบโมงเนาะตอนเย็นก็อ่าในกรุงเทพก็วิ่งได้สามทุ่มนะครับก็คือห้ามวิ่งตั้งแต่บ่ายสามถึงสามทุ่มส่วนขึ้นทางด่วนเนี่ยให้ขึ้นอ่าตอนเช้าติดเวลาหกโมงเช้าถึงสิบโมงใช่ไหมแต่ทางด่วนอ่ะเพราะนี่เราอยู่บนทางด่วนเนาะ หกโมงเช้า ถึงเก้าโมงอ่าถึงสิบโมงห้ามวิ่งก็จริงแต่เก้าโมงนะสามารถขึ้นทางด่วนได้นะครับสามารถขึ้นทางด่วนได้ถ้าเป็นของกรุงเทพขึ้นทางด่วนได้ต่อไปไหนก็ได้แต่ห้ามลงในเหยียบในเขตกรุงเทพนะถ้าลงปุ๊บก็โดนจับโดนจับนะก็คือติดเวลาก็หมายความว่าต้องคำนวณเวลาดีว่าขึ้นไปแล้วนะครับจะจะจะต้องลงถ้าหลังสิบโมงคือลงได้ปกติ กรุงเทพก็คือสิบอ่าหกโมงเช้าถึงสิบโมงนะครับห้ามวิ่งแล้วก็บ่ายสามถึงสามทุ่มนะครับห้ามวิ่งส่วนตอนเช้าเฉพาะทางด่วนเนี่ยเฉพาะทางด่วนก็ให้อ่าข้อพิเศษหน่อยก็คือขึ้นได้ไม่ต้องรอถึงสิบโมงเก้าโมงสามารถขึ้นทางด่วนได้เลยไม่ติดเวลา ก็สำหรับคลิปนี้สุริยะความทุกข์ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันเจอกันคลิปหน้านะครับนิดๆหน่อยๆเนาะ สุริยะทุกข์สวัสดีครับ ก็สรุปอีกทีหนึ่งก็คือตั้งแต่หกโมงเช้านะครับสิบโมงถึงสิบโมงรถบรรทุกห้ามวิ่งในเขตสมุทรปราการยกเว้นหกล้อนะครับแล้วก็ช่วงบ่าย อ่าก็จะเป็น บ่ายสี่โมงเย็นนะครับถึงสองทุ่มนะครับรถบรรทุกก็ห้ามวิ่งในเขตจังหวัดสมุทรปราการจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยไม่ติดเวลาวันเดียวนะครับก็คือวันอาทิตย์นะครับแล้วก็ตามซอยวัดศรีวลีน้อยที่เป็นข่าวก็คือยังใช้ อ่าเวลาเดิมก็คือหกโมงเช้าถึงเก้าโมงเช้านะครับห้ามวิ่งนะครับช่วงเย็นก็น่าจะเป็นสี่โมงเย็น ถึงหนึ่งทุ่มนะครับที่ห้ามวิ่งนะครับแล้วก็ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคร่าวๆนะผิดถูกประการใดก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับพอดีเห็นเป็นประเด็นก็มาทำเป็นคลิปสำหรับคลิปนี้สุริยะทุก สวัสดีครับบ๊ายบาย
ตอบแชทบ่อยแน่นาบอคือแม่ก็อย่าสิวิ่งไลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์ปฏิเสธอ้าย